เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บนึง เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บนึงนะคะ จะ อธิบาย ร่วมกันคุยกันร่วมกันทีเดียว Hi <coughs> รอคนเข้ามาก่อนนะทุกคน สักห้าที <coughs> เอ้ย <coughs> สวยสวยเหรอ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคน รอ รอคนเข้ามากัน เดี๋ยวจะเริ่มพูด พร้อมกัน <coughs> ยืมชุดได้ไหมโอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอธิบาย <laughs> พร้อมกันนะคะ แว่นมานี่มา แว่นมาแล้วค่ะแว่นมาแล้ว แว่นมาแล้ว ไม่มีซ้อมหรอวันนี้ใช่ค่ะวันนี้ไม่มีซ้อมก็เลย พอดีเลย ตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าแบบ จะเอายังไงดีใช่ไหมแต่ก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกันทีเดียวเลยดีกว่า จะได้ จะได้แบบเออได้พูด กัน ตื่นเต้นนะเนี่ย <coughs> ไอเลยอ่ะเพราะว่า กินขนมกรอบๆแห้งๆมา จริงๆ วันนี้ชุดขาวไหมวันนี้เกงเกงครีมเกือบขาวอยู่ ชุดมาจิกกี้มาเริ่มมารู้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวแบบหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวรอสักพักเผื่อใครยังไม่ได้เข้า ยืมชุดได้ไหมเท่ากับแฟนคลับยืมชุดได้ไหมยังไม่ หมายถึงแฟนคลับจะยืมชุด มิวจิกกี้ไปใส่กันใช่ไหม เออ ก็รู้ว่าทุกคนอยากจะใส่ชุดอยากจะเป็นแบบ อยากจะเป็นมาจิกกี้อยากเป็นมิวจิกกี้ ชุดไหนก็ดีเลือกยากหน่อยอืม โอเค อ่ะรออีกสักสองนาที <laughs> ว่ามันก็ <coughs> มันก็ไม่ซีเรียสขนาดนั้น แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องแบบคุยตกลงกันมากกว่า ใช่ไหมทุกคน ถ้าเป็นมามิงดีทุกชุด อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย อยากให้พี่ถือกระเป๋าให้ <laughs> ได้เลยครับ ดูกล้ามก่อน หายหมดแล้ว <laughs> กล้ามหายหมดแล้ว ดูตื่นเต้นเพราะว่าแค่มันมีหลายอย่างในหัวนิดนึงก็เลยแบบตื่นเต้น ใช่ <laughs> ทุกคนเดาว่าไง <coughs> ชีดูตื่นเต้นนิดนึง ชุดไหนก็ได้พอซื้อก่อนรู้ชุด อ๋อ คืออย่างนี้ทุกคน ถ้าใครมี ถ้าใครมีอีกเครื่องหนึ่งที่สามารถดูโพย ดูโพยชุดไปด้วยได้ ก็ให้เปิดเตรียมมานะคะ เปิดเตรียมไว้ เปิดเตรียมไว้นะคะ เอางี้ เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มสอนแล้วนะคะ ค่อยเปิดเตรียมไว้ ไม่นิดนึงดูตื่นเต้นมาก โอเค <coughs> เหมือนติวข้อสอบ <laughs> โอเค ดูตื่นเต้นจริง <laughs> เช็ดแว่นก่อน คนดูดิใส่แว่นจนแบบเป็นรอยแล้วอะจำได้หมดแล้ว โอเค ได้เลย ดูสิเจ็บ โอเคค่ะ ก็คือ ก็คือ อย่างนี้นะคะ เอ้ย คืออย่างนี้ทุกคน คือจากที่เราแบบว่า ไลฟ์เมื่อวานใช่ไหม ก็จริงๆ จริงๆก็แอบแบบว่าคิด คิดเหมือนกันว่าแบบ เออ แป๊บนึง <laughs> แอร์ร้อน ขอปรับแอร์ก่อน เอาข้อมูลยอดขายมายอดขายประกอบไหมมี เห็นแล้ว <laughs> ตื่นเต้นแทนโอเคทุกคน อย่างนี้ อ่า ถึงกับรุ่มร้อน ก็คือแบบว่าเมื่อวานก็เห็นแบบหลายคน ก็มีแบบ เออเรียกร้องอยากถ่ายกับชุดมาจิกมาชุดมิวจิกกี้ด้วยใช่ไหม แล้วก็คือเหมือนตอนที่แบบ มามินคิดชุด ตอนแรกที่แจ้งชุดอะคือจริงๆอะ ตอนแรกก็รู้ว่าแบบ stage ตัวเองจะได้ตัวเองจะได้เต้นมิวจิกกี้แต่ว่า แต่ว่ายังไม่รู้ว่า ยังไม่รู้ว่าแบบ อ๋อจะได้ใส่ชุด original เลยอะไรอย่างงี้ใช่ แล้วก็เลย พอแบบโอเคผ่าน stage นี้ไปที่แบบอ๋อโอเคแบบว่า สรุปคือแบบสามารถยืมชุดแบบมิวจิกี้ original ได้ใส่ชุดได้วัน stage ที่ผ่านมาใช่ไหมทุกคนก็เลยแบบ ว่า เออคือปกติแบบว่าเวลาถ้าเรา ชุด two shot หรือว่าชุดจับมืออะไรเงี้ยแบบถ้าสมมติว่าเราจะยืมชุด official อะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบ เราก็จะต้องเคยใส่ชุดนั้นๆมาแล้วแล้วถึงจะสามารถยืมชุดนั้นมาใส่ได้ในงานแบบจับมือหรือ two shot อะไรอย่างนี้ใช่ ก็เลยแบบว่า โอเคพอผ่าน stage นี้มาแบบเออเราได้ เราได้ใส่ชุดมิวจิกกี้ original ด้วยนะอะไรอย่างนี้ ใช่ทีนี้ก็เลยแบบ คือก็แบบว่ารู้สึกว่าแฟนๆก็ค่อนข้างชอบกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มีแบบว่า มีเรียกร้องมาบ้างอะไรอย่างงี้แล้วก็จริงๆจากใจจริงก็รู้สึกก็แอบรู้สึกแบบว่า เออแบบ แบบแอบแอบเสียดายเหมือนกันรู้สึกว่า เออถ้าได้ใส่ two shot ด้วยก็น่าจะดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนหมายถึงว่า มันก็เป็นแบบมันก็คงเป็นความทรงจำที่แบบ ถ่ายแบบว่าแฟนคลับได้มาถ่ายกันแล้วแบบอ๋อครั้งหนึ่งเราเคยได้ใส่ ชุด ชุดมิวจิกกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือแบบคือคนที่จะใส่ได้ก็ต้องเป็นคนที่เคยใส่โชว์ใส่เต้น เท่านั้นด้วยซึ่งเราก็แบบแบบว่าเรียกว่าอะไรก็เออได้มีโอกาสใส่ใช่ไหมก็เลย พอจะมาใส่ two shot ก็สามารถเอามาใส่ได้อะไรอย่างงี้ นึกว่าต้องวางมาจำ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบว่าต้องเคยใส่ ใช่ก็เลยทีนี้ เมื่อคืนก็แบบ ก็นั่งคิดนอนคิดใช่นั่งคิดนอนนั่งคิดนอนคิดอยู่ ใช่แล้วคือทีนี้ก็เลยแบบ ตอนเช้าก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออเดี๋ยวลองแต่ว่าคือต้องแบบลองถามพี่ทีมงานก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าเพราะว่า เหมือนแจ้งช้าด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแบบว่าเขาก็ต้องแจ้งชุดกันไปนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่ว่าคือชุดอะก็น่าจะยังอยู่เพราะว่า stage เพิ่งผ่านมาใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาส่งชุดคืนหรือยัง อะไรอย่างงี้ก็เลย ได้ถามไปว่าแบบเออได้ไหมก็สรุปว่า ได้นะคะแต่ว่าทีเนี้ย ก็เลย คือตอนเช้าก็แอบแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ก็ค่อนข้างรีบร้อนอยู่เหมือนกัน แบบตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบจะเอาสลับกับรอบไหนดีอะไรอย่างงี้ค่ะ แบบ มันควรจะเป็น รอบไหนดีอะไรอย่างงี้ ใช่ ซึ่งตอนนั้นก็แบบคิดแบบไวๆก็รู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะแบบ feel ดูมีความ คือรู้สึกว่ามันตัดชุดไหนยากมากทุกคนตอนนี้ใช่ แบบมันจะสลับกับอันไหนยากมาก ก็เลย กลายเป็นว่าไปสลับกับรอบ สามใช่ไหม ซึ่งเป็นชุด ชุดที่ใส่ stage เพลงคาโนโจนินา นาเรมัสกาหรือว่าที่ใส่เพลงอูโฮด้วย ทีนี้แต่ว่าวันนี้ก็แบบ คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าแบบคือมันมีง่ายที่มันมีเหตุผลที่เลือกชุดนี้มา ก็แบบว่า รู้สึกชอบชุดนี้มากๆเหมือนกัน <laughs> ใช่ก็เลยเลือกมา เลือกใส่มาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ พยายามคิดว่าแบบ คือถ้าไม่รอบนี้จะแบบสามารถ สลับ กับอะไรได้อีกไหมที่แบบว่า ที่แบบว่าจะแบบน่าจะลงตัวไหมอะไรอย่างนี้ ก็เลยรู้สึกว่า คือมันก็จะมีรอบวันเสาร์ วันเสาร์รอบที่หกที่เป็น รอบชุดเสื้อกับผ้าซิ่นที่ คือคิดไปคิดมาก็คือ เหมือนตอนนั้นน่ะ เหมือนน่าจะแบบว่าลืมว่าจริงๆแล้วอะเสื้อกับผ้าซิ่นอะก็ได้ใส่ two shot เซลฟี่ two shot ไปแล้วอะไรอย่างนี้ ใช่ ก็เลย รู้สึกว่าแบบ หรือจะมาสลับกับ รอบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า ก็แอบกังวลอยู่ว่าแบบแล้วคนที่ แบบว่า ยังไงอะคือเราก็แจ้งชุดไปแล้วคือก็ไม่รู้ว่าแบบว่าถ้าไปสลับกับวัน กับรอบ เออ รอบหก เสื้อกับผ้าซิ่นอะแบบว่าทุกคนจะโอเคไหมอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ อืม เพราะว่าเหตุผลก็คือเพราะว่าใส่มันมันซ้ำกับ two shot selfie ไปแล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ ก็เลย ก็เลยคิดว่าจะมาลองคุยกับทุกคนดูดีกว่าว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรอะไรอย่างนี้ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วก็ คือ นั่นแหละอืม สลับผ้าซิ่นได้ใช่ไหมแทนโอ้โหอืมคือ แบบว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยเนอะเพราะว่าตอนคือตอนนั้นที่คิดเราก็คิดล่วงหน้าไป คิดล่วงหน้าก่อนด้วยตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะมีชุด ชุดจะได้ใส่ชุดมิวจิกกี้ด้วยอะไรอย่างนี้ เราก็ซื้อแล้ว <laughs> ใช่ <laughs> เราเข้าใจว่าแบบ <laughs> ก็อยากใส่ทุกชุดเลยทุกคนนั่นแหละ ก็เลยแอบเครียดนิดนึงเพราะว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแบบเนี้ย ใช่ ใช่คือทุกชุดที่เลือกมาที่มามิงแบบเลือกมา เป็นอันเนี้ยก็คืออยากใส่ทุกชุด ใช่อยากใส่ทุกชุดแต่ว่า ก็เลยเหตุผลก็เลยต้องเป็นว่าแบบ มีมีอันนี้อันหนึ่งที่เป็นเหตุผลได้ก็คือ เคยใส่ไปแล้วตอน Two Shot Selfie อะไรอย่างงี้ ซึ่งถ้าถาม ถ้าถามใจของมามิงเองก็คือ ก็ จริงๆก็เทไปทางสลับกับรอบเสื้อกับผ้าซิ่นใช่เพราะว่า รู้สึกว่า เออ เสื้อกับผ้าซิ่น ก็ได้ใส่ Two Shot Selfie ไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ แบบว่าใส่ปลดรูปอะไรอะไรไปเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ ใส่ซ้อนกันทุกชุด <laughs> ใส่ซ้อนแล้วก็แบบถอดออกงี้ปะ แบบใส่ใส่ทับไว้ <laughs> ก็แบบ ได้หมดตามใจมามี โอเคถ้างั้นมามินคิดว่าอืม คือทุกคน ทุกคนอยากให้โหวตไหมคะแบบว่า ว่าจะ คือมามินขอแบบ คนคนที่แบบว่า ซื้อ ซื้อรอบดังกล่าวไว้ได้ไหมว่าแบบ ว่าจะโอเคไหมอะไรเงี้ย รอบวันที่สิบหก รอบหก ก็คือรอบที่จะใส่ผ้าซิ่น กับรอบวันที่สิบเจ็ดรอบสาม ที่จะใส่ชุดอูโฮใช่แบบว่ามามิงสามารถ เอาชุดมิวจิกกี้ไปลงรอบไหนได้อะไรอย่างงี้ <laughs> เพราะว่า แบบ มันก็ค่อนข้างแบบลำบากใจนิดนึงเพราะว่าก็รู้สึกเกรงใจเหมือนกันเพราะว่า ตอนที่เปิดขายไปแล้วมามิงก็แบบแจ้งตามนี้ไปแล้วแต่ว่า คือตอนแรกก็คิดว่าแบบ จะไม่แต่ว่าพอเพราะว่าแจ้งไปเสร็จสับหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้น ไม่ได้มีมิวจิกกี้ก็เลยก็เลย แบบว่าในในที่แจ้งไปไม่ไม่มีมิวจิกกี้อะไรเงี้ยตอนนั้น เออพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> นั่นแหละ ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ เออเบ <laughs> นั่นแหละคือไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไป ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเปิดขายแล้วเราเพิ่งจะมาจะมาใส่ตอนหลังก็เลย ก็เลยรู้สึกแบบว่าลำบากใจนิดนึง ตอนแรกก็คิดว่า โอเค หรือจะตัดใจไม่ไม่เอาไป ไม่เอาไม่เอามาใส่ไม่ล่าเอาตาม list เดิมอะไรเงี้ย แต่ก็เห็นหลายคนก็ แบบว่าที่แจ้งไปเมื่อเช้าทุกคนก็ดูแบบว่า อยากให้อยากให้ได้ใส่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ หลายคนก็ดูแบบดีใจด้วยอะไรอย่างงี้ ใช่ กรี๊ดมาก มันเป็นประมาณนี้ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ไม่ได้ซื้อทั้งสองรอบนั้นแต่แอบอยากเห็นมาก ชุดมิวจิกกี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องคิดมากถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็เปิดโหวต โอเค เป็นชุดทันอยู่ไหม ทันอยู่ค่ะ ได้อยู่ เพราะว่าจริงๆ จริงๆวันนั้นก็ค่อนข้างก็ค่อนข้างเปลี่ยนไวเหมือนกันอย่างของ วัน stage ของแชมพูก็ quick change เหมือนกัน แบบไม่กี่เพลงเปลี่ยน ก็เลย ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเปลี่ยนชุดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าของ รอบกรุงเทพก็รอบห้าหกก็เปลี่ยนชุดมาก็เปลี่ยนได้อยู่ค่ะ จริงๆผ้าซิ่นก็ ต้องใช้เวลาใส่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็เลย ไม่มีปัญหาเรื่องเปลี่ยนชุดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ โหวตจบจะได้สบายใจทุกภาคส่วน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมิงจะ เปิดโหวต เปิดโหวตในที่เดิมนะคะ ใน channel ว่า มาจิกกี้ สลับกับ วันที่สิบหกรอบหกหรือสลับกับวันที่สิบเจ็ดรอบสาม นะคะ <coughs> ได้เลยได้เลย ก็มามิง เออขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แบบว่าแล้วก็ขอโทษด้วยเพราะว่า คือมิงก็ว่าน่าก็น่าจะมีคนที่ก็เขาเรียกว่าอะไรพอแจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วก็เหมือนคาดหวังไว้แล้วว่าจะได้ถ่ายกับชุดตามนี้นี้อะไรเงี้ย มิงก็เข้าใจว่าแบบเออจะมีคนที่ทางโอเคแล้วก็อาจจะแบบ แง่นิดนึงอะไรอย่างนี้ ใช่แต่ด้วยความที่มามิงเป็นความผิดของมามิงเองที่ไม่รอบคอบแต่แรกว่าเออเดี๋ยวจะได้ใส่ชุดมิวจิกกี้นะจะเอามาใส่ไหมอะไรอย่างนี้แบบว่า แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแบบ เราจะสามารถยืมชุด original มาใส่ตอน stage ที่ผ่านมาได้ไหมอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ <laughs> ใช่ ก็เห็นทุกคนชอบก็อยากจะใส่อีก ใส่อีกรอบเหมือนกันอะไรอย่างนี้ แชมป์จิกกี้รอบหกวันเสาร์ อ๋อ ชนน้องไหม ใส่คนละชุดอยู่แล้วค่ะ คิดว่านะ ใช่ เหมือนตอนโชว์ก็ใส่คนละชุดอยู่แล้ว ว่าเดี๋ยวมามิงจะถาม ต้องถามพี่อาอีกทีนึง ฮู้ ใช่ ตอนแรกก็แบบ แอบคิดอยู่ว่าจะได้ไหมเรื่องชุดอะไรเงี้ย เพราะว่า นั่นแหละไม่ได้แจ้งพี่เขาไว้ก่อน ขอบคุณมิ้งเหมือนกันที่ยอมเปลี่ยนเป็นชุดมาจิกกี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ อยากไปถ่ายด้วยมามาจีมาจี ไม่เป็นไรไม่อ๋อ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ที่อยาก ที่อยากจะมา อธิบายให้ฟังว่าอะไรยังไงบ้างประมาณนี้ <sighs> นั่นสิ งั้นเดี๋ยวจะลอง ถามดูก่อนว่า คือชุดน่าจะยังอยู่ทั้งสองชุดนะคะ ไม่น่าจะชนหน้า เดี๋ยวมามิงลอง make sure อีกทีหนึ่งอีกรอบ ทุกคนเข้าใจและเรื่องยัง ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหม หายไม่สบายใจยัง ดีขึ้นค่ะที่ได้มา คุยให้ทุกคนรับทราบ <laughs> ให้ทุกคน เข้าใจถึง ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไปรอบเชียงใหม่ยังโอ้ยโอเคค่ะขอบคุณค่ะเครียดปากแดงหมดแล้ว ใช่มามามินเครียดตรงตรงนี้แดงนิดนึง ไม่ใช่เครียดแต่ว่ามันตื่นเต้นอะคือจริงๆตื่นเต้น ตื่นเต้นว่าจะเอายังไงดีแล้ว ใช่แต่ว่าถ้าทุกคน ทุกคนโอเคที่จะอยากให้ใส่ชุดมิวจิกี้จริงๆก็โอเคได้แต่ว่าตอนนี้ เราก็ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเดี๋ยวมินจะเปิดให้โหวตกันว่าสรุป สรุปจะไปลงรอบไหนนะคะ หายเครียดนะเข้าใจแล้วโอ้ขอบคุณค่ะ อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งกดเพิ่มหรืออะไรนะ ขอมามิง make sure แล้วก็ผลโหวตอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนค่อยค่อยกดก็ได้นะคะ เย้ โอเคค่ะ งั้นก็ประมาณเท่านี้เลยมามิง วันนี้จะมาคุยประมาณนี้แหละ เท่านี้เลย แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ใช่ วันนี้วันที่เจ็ด ไม่เป็นไรได้ทุกชุด เย้ ไว้รอเรียบร้อยค่อยกด โอเค ได้เลยค่ะ เพราะว่านั่นแหละทุกคนทุกชุดที่เลือกมาก็ จริงๆอยากใส่ทุกชุดเลยเหมือนกัน ใช่ อย่างชุดโอ้โหก็จริงๆเป็นอีกชุดหนึ่งที่แบบ ชอบมากรู้สึกใส่แล้วแบบ ชอบดูแบบดูญี่ปุ่น ดูแบบถ้าออกไป จบจาก ซี จี เอ็ม แล้วคงแบบว่า คงไม่รู้ว่าจะได้ใส่สไตล์แบบนี้อีกไหมอ่ะทุกคนนึกออกปะ ใช่ สบายค่ะ สบายสบายครับ โอเค happy โอเค <laughs> โอเคค่ะ ได้เลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ ไม่กดดันมามิงมาก <laughs> โอเค ตามนี้เดี๋ยวมามิงเปิดโหวตใน ไอ จี นะคะ แล้วก็ เออ เดี๋ยวมามิง recheck กับพี่ เอ อาร์ ก่อนว่า ถ้ารอบนี้ มีสองชุดอยู่ใช่ไหม ไม่ ไม่ชนกับน้องแชมป์ใช่ไหมอะไรอย่างงี้ เจอกันวันอาทิตย์หน้าซ้อมก็สู้ๆ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ มีใครจะถามอะไรอีกไหมเอ่ย มีใครอยากถามอะไรอีกไหมเอ่ย สุดท้ายสรุป เฮมาสายเพิ่งประชุมเสร็จ อ๋อย เออ ตาม ตามดูย้อนหลังได้เลยนะ เป็นเรื่องรอบชุด ใช่ ว่า ตอนนี้คิดว่าอยากสลับกับรอบ ผ้าซิ่นค่ะ ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วจะให้ โหวต อีกทีนะคะ โอเค หวังว่าจะพูด หวังว่าตัวเองจะแบบว่า สื่อสารไปได้เข้าใจนะคะ กินข้าวยังหรือว่าจะเครียดอยู่ <laughs> ยังไม่กินข้าวเลย กินแต่ว่ากินขนม กินขนมปัง โอเค มีอะไรอีกไหม มันไม่มีมามิง ก็ ขอรบกวนเวลาทุกคนแค่นี้ <laughs> ใช่ อีกสักสามนาทีนะ <laughs> หาอะไรกินด้วยได้เลย ทายากิอร่อยมากโอ้ได้ชิมแล้วเหรออร่อยไหม อร่อยเนาะ ได้เลยสู้ๆนะขอให้ลงตัวทุกชุดขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ คือมามิงเป็นพวกแบบคิดมากไงกลัวแบบ กลัวคือแบบว่า แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเออเราก็ไม่สามารถทำให้ ทุกคนจะแบบ แต่เราก็อยากทำให้สวยมากทุกคนจะพอใจใช่ไหมล่ะทุกคน <laughs> มิง ขอบคุณครับ เปิดเทอมยังใกล้แล้ว <coughs> ไม่คิดมากโอเค เอาเที่ยวมีสบายใจที่สุดขอบคุณค่ะ อย่าลืมหายใจ <gasps> ลืมหายใจไปแล้ว <laughs> โอเค เจอกันเชียงใหม่เย้ พักผ่อนกินข้าวด้วยเจอกันวีคหน้าคิดถึงอ๋อน่ารักจังเหมือนกันนะคะเจอกัน ขอบคุณทุกคนค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายคิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันค่ะ อนุญาตให้กรี๊ดเหรอ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะรัก รักทุกคน รักมากๆก็เลยแคร์มากๆ <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ